พี่น้อง ข่อยหมาน ข่อยหมานเห็ดปวกพี่น้อง นี่ พุ้น พี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มา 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 เว้าดังบ่ได้ เว้าดังบ่ได้พี่น้อง มื้อนั้นข่อยมาจอบแล้วมันบ่ออกพี่น้อง นี่ มื้อนี้ออกแล้วจ้า ออกแล้ว หมานแล้วจ้า หมานแล้ว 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 พี่น้อง ข่อยหมาน นี่อีก นี่ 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 พุ้น ออกได้ไปทางนี้พี่น้อง พี่ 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 พี่น้อง พี่ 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 พุ้น พี่น้อง พุ้น เห็นบ่จ้า เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ป๊าดติโธ่ พี่ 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 พี่น้องจ้า ป๊าดติโธ่ หมานนำเขาละจ้า หมานนำเขาแล้ว หมานแล้ว หมานแล้ว มื้อนี้ มื้อนี้หมานอีหลีจ้า มื้อนี้หมานอีหลี นี่ นี่ โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นทางในบ่ โอ้ย เว้าแฮงบ่ได้เด้อจ้า เว้าแฮงบ่ได้ นี่ พี่น้อง ข่อยหมาน ข่อยหมาน มื้อนั้นมาจอบแล้วมันบ่ออก มันบ่ออก พี่น้องจ้า นี่ นี่ แม่นเบิดนี่ นี่ นี่แม่นเบิด แม่นเบิดพี่น้อง นี่ นี่ แม่นเบิดพี่น้อง ข่อยหมานแล้วจ้า หมานแล้ว มื้อนี้หมานแล้ว สิได้กินแกงเห็ดปวกนำเขาเลยพี่น้อง พุ้น เขาเอิ้นเห็ดปวกเขาดอเด้อจ้ะ เขาเอิ้นเห็ดปวกเขาดอ นี่ นี่ พามาเบิ่ง ปาด คักอยู่จ้า คักอยู่ คักอยู่ นี่ พามาเบิ่ง เป็นสายเลยจ้า นี่ เห็ดปวกชนิดนี้ มันออกเป็นสายด้วยจ้ะเด้อ ออกยาวๆ ด้วยจ้า เห็นอยู่บ่จ้า ข้างในพุ้นแม่นเบิดจ้าพี่น้อง จ้า ไว้ส่ำนี้ก่อน ไปเอามีดมาจิ้มก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ